สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีเช้าวันเสาร์ครับวันนี้ผมพาพี่น้องมาเลาะเบิงสีสันบรรยากาศ การค้าการขายตลาดนัดเช้าวันเสาร์บ้านนาเจริญตำบลขามป้อมอำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ หลายอย่างคือเก่าแล้วครับพี่น้อง ปลารด หอยเดือหอยเดือเขียดอีโมมาแล้วเด้อครับพี่น้อง มีเขียดโม เขียดโมหอยเดือ ปลารดแห้งปลาย่อนครับพี่น้อง หลายๆอย่างหลายๆแนวครับ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งข้างในนำกันครับพี่น้อง
มันอัน126ก็จะเอาใส่เป็น130 บาท
กบนา งามหอยจูบหน่วยใหญ่ๆครับหอยจูบหอยขมครับพี่น้อง เขียดอีโมมางามครับ
เป็นโล
ครับพี่น้องเขียดโมกำลังมานะครับพี่น้อง อากาศเย็นๆครับเขียดกำลังมาหลายครับ แตงโม ครับสีสันบรรยากาศการค้าการขายเช้านะครับ ปูนาช่วงนี้ก็จะเป็นปูขุดนะครับ ปูนาขุดเอาครับช่วง มีกุ้งไฟปูนาครับ ปูนากำลังมาหลายๆครับช่วงนี้เป็นปูขุดเลยนะครับพี่น้องครับ กบนา กบนางามๆตัวใหญ่ๆครับ ปลาสวรรค์ปูเพิ่นขุดเอา เพิ่นบ่เอาบ่ปูนานี่ไหม ปูนาปูนาปูขุดครับ ปูเพิ่นถุงจักบาทครับ
20 บาท
20 บาทบ่ครับ ปูนาถุงละ20ผักสลัดงามๆครับ
3 เทื่อ
<laughs>
ผมไม่ว่าคือบ่ว่าหนังจักเทื่อคุณปอบ่ชอบกินเหล้า
หลายๆอย่างหลายๆแนวครับพี่น้องครับไปเลาะไปเบิ่งนำกัน ช่วงนี้ปูนาหลายๆนะครับ
มันเสียสิ่งตามมา
โอ้ตัวนี้กุ้งฝอยครับ กุ้งฝอยถุงละ20 บาทครับพี่น้อง กุ้งฝอยปูนาครับปูนาช่วงนี้จะเป็นปูขุดนะครับ
บ่ได้50นั่น
ปูขุดปูนาครับ ผักนางอ่างหญ้าก็หลายคือเก่าแล้วครับพี่น้อง ของขายบ้านเฮาครับช่วง ผมมาสายแหน่จักหน่อยครับแดดกำลังส่องตา มุมนี้จะเป็นมุมปิ้งย่างครับ พี่น้องมาเลาะเบิ่งแนวขายนะ
มาบ่ได้มาบ่
ว้าดกบนามีแต่บักอ้วนๆใช่ไหม
เออ หอยจูบหอยอยู่ทางใน
ปุกๆด้วย
ตาโหลด
โลเท่าใดเอ่ยกบจอมัน
180จ้า
180ครับพี่น้อง
เห็นบ่ก็มีเด้อมื้อนี้เด้อ
มีเขียดไอ้หม้อนำ ปาโถ ครับของขายร้านเอื้อนดครับ เขียดอีหม้อเพิ่นขายเป็นโลบ่เอ่ยหรือขายแนวนี้เป็น
แม่น
โลจักบาทครับ
เป็น180คือกัน
โอ้180ซ้ำกบครับพี่น้อง โอ้มาแล้วเด้อครับเขียดกระโม นี่ครับ เขียดหม้อแม่
50กับ100
ปาดครับมาหลายแล้วเด้อครับเขียดอีโม่ครับ ส่วนหน้าหนาวมาเขียดมาแล้วครับช่วง ซื้อมาปิ้งมาป่นครับมีเขียดหม้อปูนาครับ นี่ปูนาก็โตบักใหญ่เลยครับ สอนครับสอนเขียดหม้อ หอย ปลาทางนี้แม่นหอยขัวบ่ครับเนี่ย หอยขัวเด้อครับพี่น้อง อุ้ยมาแล้วครับบักหอยขัว
ถุงละ40จ้า
อ๋อ40 บาท40 บาทครับถุงละ40 บาท เอ้ยสาวหน่อยมาขายของ <laughs> ขายของโอ้ ครับผมสีสันบรรยากาศเช้านี่ครับ เป็นช่วงฤดูเก็บเกี่ยวนะครับเนาะ เพิ่นก็มาจับจ่ายใช้สอยกันหลายอยู่ เห็ดปลูกก็มีนะครับเป็นเห็ดบด
20 บาท20 บาทจ้า
จานละ20 บาท <laughs> ขอบคุณหลายๆครับ
อันนั้น30
เห็ดบดเห็ดปลูก เห็ดฟางครับช่วง
เจ้านั่นแหละพัก
พาพี่น้องเบิ่งแนวขาแนวขายยามเช้าๆครับ บรรยากาศอากาศเย็นๆครับมื้อนี้ครับ
หวานนะคะหวานน้องขอบคุณนะคะ
หลายๆอย่างหลายๆแนวครับพี่น้องเลาะไปเบิ่งนำกันครับ เราเนี่ยผมก็มาสายแหน่จักหน่อยเพราะว่าอากาศมันเย็นเนาะครับเนาะ ให้แดดออกเขาก่อนนะครับจังมามื้อนี้
หน่วยใหญ่
ปาโถ เห็ดบด ปาดครับพี่น้องครับ กองเห็ดบดเห็นบ่น้อ
ก็บอกว่าให้เอาเป็น10 โล20 โล50 โลก็บอกเพิ่น
ปาดเห็ดบดมาหลาย เห็ดกระด้างครับเห็ดกระด้างเอาไว้สุปครับ
มีก็ขายบ่มีก็บ่ขายเพิ่นก็ว่า เมื่อยฝักเว้ย เมื่อยฝักว่าซั่น
แหขายโลเท่าใดครับเนี่ย
โลละ100จ้ะ
โลละ100 บาท
ธรรมศาสตร์ได้
เห็ดป่าครับผม
เฮ็ดบดปลา
เห็ดบดป่าโลละ100เท่านั้นนะครับพี่น้อง กองบักใหญ่ อลังการงานเห็ดบด ช่วงนี้หมอกกำลังลงเห็ดบดก็หลายครับ ครับพี่น้องกองเอเล่เลย ไปเดี๋ยวเลาะเข้าไปเบิ่ง แนวค้าแนวขายนำกันข้างในครับ ของค้าของขายบ้านเฮาก็จะเป็นของจากธรรมชาติเนาะครับช่วงนี้เนาะ เป็นเห็ดบด กบนาเขียดโม่ครับช่วงเขียดนา เขียดโม่เขียดป่า ปูนาแล้วครับช่วงนี้ หลายๆอย่างหลายๆแนวครับ เลาะไปเบิ่งนำกันเรื่อยๆครับ ผักก้านจองบักถั่วปีครับพี่น้องนี่ ช่วงนี้ถั่วปีกำลังออกหลายครับ
งามเก็บทองเทียมทองรับคนมองตัวเธอ คน เมือง สาวเมืองสิ่งของ รอทางก่อนเถิดนา
โอ้มุมนี่เป็นมุมผัก
จะเจ้าแต่งงานเด้อลาคุณแม่คุณตาสาว
เป็นเบี้ยผักครับเบี้ยผักก็มี
โอ
ผักก็มี
สาวเมืองหัวเมือง
หมาเพิ่นกระโดดความย่อยแล้ว
เที่ยวเด้อสาวคำลา
<laughs> ผัก กำลังมาหลายครับหลายๆอย่างหลายๆแนวครับพี่น้องครับ ไปเอาเลาะไปเบิ่งจน
เดินชมทิวสันผ่านทุ่งนาสุขใจแท้
ย่างไปเบิ่งจนสุดฝั่งทางพุ่นล่ะเนาะครับเนาะ
จำกันได้ไหม
พี่น้องเฮาก็มาหลายอยู่นะครับเด้ออากาศเย็นครับช่วงนี้ อากาศเย็นๆ
แล้วขาจะบอก
อากาศหนาวแหน่จักหน่อยครับช่วงนี้ <laughs> โทษครับแม่ <laughs> ได้หยังล่ะครับ อ๋อ
ยางรถแตะ หาคือยางรถไถ
ครับพี่น้องเฮาออกมาหลายเด้อครับมื้อนี้ครับ เป็นช่วงฤดูเก็บเกี่ยวเนาะช่วงนี้บางคนก็เกี่ยวแล้วล่ะครับเพิ่นจนเอาไปขายจนได้มาใส่มาซื้อมาสอยกันแล้วเนาะครับเนาะ
แถมตัวเล็กก็ท่อกันนี่เด้อเนาะนางคันเอาหลายมันไปแช่น้ำไปกันซ้ำน้ำ
มุมนี้มุมส้มผัก
รวยอ่อนอ่อนตัวมักเสียนก็อ่อนก็เดินอยู่ข้างเฮือน
ส้มผักเสียนครับ
บ่เหลียวบ่ได้แก่มาเด้มีแต่อ่อนมาเด้ แก่ก็10 บาทได้เพียงเฮาก็มานั่งจะเกาะสู่จะนำเด้ แปลวเฮือนมันจะเอาไป
หลายๆอย่างครับหลายๆอย่างหลายๆแนว หวานมื้อนี้เพิ่นมาเทิงบักหอยเดือนำตัวนี้ มีหอยเดือบัก เขียดอีโม หอยเดือเป็นหอยบ้านเฮาได้เนาะแนวเบิ่งเปลือกมันไหม ถุงเท่าใดนี่หอยเจ้า
ละร้อยจ้า
ถุงละ100 บาทครับ นี่เขียดตะโมก็มาเขียดอีโมแล้วมีหลายเด้อครับพี่น้องนะ
หมูตาโปจ้า
เขียดโมก็ถุงละ100บ่ครับ
50 บาท
50 บาท มีถุงน้อย50เด้อครับถุงใหญ่100ในข้างในจะเป็น100ครับ โอ้ได้หลายเด้อครับพี่น้อง50 บาทพอ
โอ้ไปหาขับรถ ยางอ่อนสองอันก็บ่แล้วเนี่ย
แม่นครับหลายเขียดก็มีตัวใหญ่ๆพร้อมมัน โอ้สะออนเขียดอีโมมีกบนาพร้อม กบนาเขียดโมหลายๆอย่างหลายๆแนวครับ จะไปเลาะเบิ่งแนวขายต่อ หลายอย่างหลายแนวครับช่วงนี้ผู้ ส้มผักครับส้มผักบัวส้มผักเสี้ยน ของมักหลายๆคน ของขาของขายหลากหลายครับหลายๆอย่างหลายๆแนวครับ ป๊าดโธ่ เดี๋ยวผมพาพี่น้องเลาะไปพุ่นนะครับเลาะไปสุดมุมทางพุ่นละ พวกลาบก้อยซอยจุก็มีนะครับในอยู่มุมนี้ก็จะมี ร้านเนื้อร้านหยังอยู่นะครับเนาะอยู่นอกนี่จะมีร้านหนึงครับแล้วก็ จะอยู่ทางนั้นที่ผมถ่ายให้เบิ่งมื้อนั้นก็อีกร้านหนึงเนาะครับเนาะ ก็จะมีหมูนำครับอยู่ข้างบน
ใส่บัวไว้ยังเห็นอยู่
ไก่ที่เป็นเฮ็ดแล้วก็มีนะครับมีไก่มีเป็ดน่ะเป็นโตๆ หลายๆอย่างครับหลายๆอย่างหลายๆแนวครับ ร้านนี้เป็นเนื้อหมู มีแล้วเด้อครับเนื้อหมูอยู่โซนแถวนี้เนาะ ปกติจะบ่มีนะครับอยู่หม้องนี้ ครับโซนจะเป็นโซนผักบ้านเฮาครับ ผักนางอ่างหญ้าบ้านเฮาผู้เฒ่าบ้านเฮาเพิ่น ปลูกเองขายเองครับ5 บาท 10 บาท ป้านนี่แหละครับพี่น้องสีสันบรรยากาศการค้าการขายเช้านี่ครับ
มาลูกปะ มา น้อง เอามาให้ยัง
พาพี่น้องย่างขึ้นมาโซนทางนี้ ทางนี้ก็จะมีเห็ดนางฟ้านางลมนี่แหละครับ แนวค้าแนวขายส่วนใหญ่เราจะเป็นพืชผักทางการเกษตร กับของป่าเนาะครับเนาะของป่าก็จะเป็นพวก เขียดเป็นกบนาเป็นจั่งซี้นะครับเป็นหอยเดือ หลายๆอย่างหลายๆแนวครับพืชผักทางการเกษตร ตัวนี้เอี้ยนครับ เอี้ยนก็ยังพอมีอยู่นะครับ ตลาดนัดเช้า บ้านนาเจริญครับ ผู้ใดมักเอี้ยนก็ยังพอมีอยู่ครับส่วนนี้ ผักครับ โซนผักโซนผลไม้ก็ยังพอมีนะครับ ผลไม้ ก็พอมีได้กินครับอยู่มุมฝั่งทางนี้ สีสันบรรยากาศการค้าการขายเช้านะครับ ตลาดนัดเช้าบ้านนาเจริญ ตำบลคำป้อมนะครับเนาะอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีครับ ครับปลาส้ม ปลาส้มปลาส้มก็มีเด้อครับพี่น้องเด้อ ส้มปลา อาหารสำเร็จก็มีครับ หมกไก่หมกเครื่องในหมกเขียด หลายๆอย่างหลายๆแนวครับ ไปเดี๋ยวเลาะกลับไปโซนเนาะพี่น้อง สีสันบรรยากาศการค้าการขายครับกับอากาศเย็นๆ สายซ้ำหนึ่งเนาะครับพี่น้องเฮาจังมาหลายครับเพราะว่าอากาศมันเย็นนะครับช่วง บ่มีลมนะครับมื้อนี้ลมบ่แรงแต่ว่าหั้น เย็นครับเย็นอากาศเย็น
สลัดอ่อน
มัดละ10 บาทเท่านั้นบ่ครับเนี่ย
10จ้ะ
แม่ปลูกเองบ่ครับ
ครับปลูกเอง
ผักบ้านเฮาปลูกเองผู้เฒ่าบ้านเฮาปลูกเอง <laughs> ก็หลายๆผักมีแต่มัดละ10 บาทมัดใหญ่ๆ
10 บาทมันใหญ่ที่ผักอ่อน
แม่นครับคันช่วงนั้นนี่ผักอันนี้แพงๆได้ช่วงนั้นเนาะ โทษนะ
ใช่แต่10
ไป
มีแต่10 บาทเบิด
ทุกอย่าง ทุกอย่าง10 บาท มัดบักใหญ่เนาะช่วงนี้เนาะครับเนาะ
ใหญ่
ปลูกเอง
มันบ่เหลือที่หลังมันตก
แนวขายก็หลายๆอย่างหลายๆแนวครับ ช่วงนี้ผัก จะบ่แพงนะครับเด้อหน้านี่ผักจะถูกเนาะครับเนาะ ต่างจากช่วงหน้าฝนนะครับช่วงหน้าฝนนี่อู้ผักแพงแฮงครับ แดดเริ่มมาแล้วครับเบี้ยผักก็มีนะครับเบี้ยผักก็หลายๆอย่างหลายๆแนวครับ ตลาดนัดเช้าวันเสาร์ครับ ส้มผัก บักถั่วปี ส้มผักเสี้ยนครับ หลายๆอย่างครับพี่น้อง แดดแยงตาจักหน่อยเลยนะครับ มาแต่เช้าบ่ได้ครับมาเช้าก็ หนาวครับพี่น้องครับช่วงนี้
ตัดตอนทอด
แนวค้าแนวขายก็หลายๆอย่างครับหลายๆอย่างหลายๆแนว นี่จะเป็นโซนผักครับผักผู้เฒ่าบ้านเฮาปลูกเอง ปลูกเองขายเอง ทางนี้ก็หน่อไม้คือเก่าครับ ปอกนำบ่ทันอีกคือเก่า เราปอกให้พร้อมเด้อ ปอกนำก็บ่ทันเนาะ มันสด แม่น หน่อไม้เลี้ยง หน่อไม้สด มุมหน่อไม้ครับ ไป เลาะปีครับ โอ้ แดดส่องตาแหน่จักหน่อยเด้อครับพี่น้อง พี่น้องเฮาก็ยังหลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆ อยู่นะครับ เพราะว่าช่วงสายๆ เนี่ยมันแดดพอดีอุ่นนะครับ ครับ นี่ก็เป็นสีสันบรรยากาศการค้าการขายตลาดนัดเช้าวันเสาร์บ้านนาเจริญ ตำบลขามป้อม อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานีครับ